แม่ นมแม่หมดประโยชน์เมื่อไหร่ นี้นมแม่นะคะมี2ส่วนนะคะ
ก่อนดูคลิปนะคะ กดติดตามกดหัวใจ กดไลค์ กดแชร์ให้กับช่อง YouTube Nurse Kids นะคะ เพจแม่โบพยาบาลนมแม่และเด็กหญิงตั้งครรภ์หลังคลอด แล้วก็ TikTok โบ Nurse Kids นะ กดแล้วเราไปฟังพร้อมกันเลยค่ะ ไปเลย
ตราบใดที่แม่ยังกินข้าวนมแม่ก็คือยังคงมีประโยชน์อยู่นะคะแต่ว่าก็คือเน้นย้ำคุณแม่นิดนึงว่าให้กินข้าวให้มันครบถ้วนขาดอะไรก็กินเข้าไปเสริมอะไรแบบนี้นะคะโอเคไหม ทีนี้นมแม่นะคะมี2ส่วนนะคะนมแม่แบ่งออกเป็นนมแม่ส่วนหน้าส่วนหน้าคืออะไรแม่คือนมที่ไหลออกมาจากหัวนมช่วงแรกๆถ้าคุณแม่ลองบีบดูคุณแม่จะเห็นว่ามันจะมีสีใสเหมือนน้ำซาวข้าวลองบีบดูและหยดต่อไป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 นมแม่จะมีความที่แบบข้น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 ขึ้นอันนี้คือนมแม่ส่วนหน้าซึ่งถามว่าบอกได้ไหมว่าหยดที่เท่าไหร่จะกลายเป็นนมแม่ส่วนหน้าคือบอกไม่ได้คือจะต้องแล้วแต่คนคุณแม่บางคนนมแม่ส่วนหน้าเยอะคุณแม่บางคนนมแม่ส่วนหลังเยอะแต่ว่าจะให้ดีก็คือกินทั้งนมแม่ส่วนหน้าและส่วนหลังนมแม่ส่วนหน้าช่วยอะไรแม่โบลูกไม่อึค่ะแม่เอ๊ะลูกจะได้กินน้ำหรือเปล่านะคะลูกจะอิ่มอยู่ท้องหรือเปล่านะคะจะบอกว่านมแม่ส่วนหน้าส่วนประกอบหลักๆคือน้ำตาลแลคโตสน้ำตาลแลคโตสชื่อมันคือน้ำตาลแสดงว่ามันจะต้องแบบว่าช่วยทำให้ลูกเราอิ่มอยู่ท้องก็เลยเป็นเหตุผลไงว่าลูกอ่ะไม่ต้องป้อนกล้วยไม่ต้องป้อนข้าวอะไรให้ลูกกินเลยถ้าลูกยังไม่ถึง6เดือนเพราะลูกได้ในส่วนของตรงนี้อยู่แล้วโอเคปะแล้วนมแม่ส่วนหน้าค่ะมีน้ำตาลแลคโตสที่ช่วยในเรื่องของการขับถ่ายลูกไม่อึนะคะดูดเลยลูกดูดเลย5นาที10นาทีดูดเลยบีบเลยค่ะคุณแม่บีบบีบบีบเก็บใส่นะคะเก็บใส่ถุงเก็บน้ำนมเขียนเลยนมแม่ส่วนหน้าลูกไม่อึนะคะใช้ยานี้เลยยานมแม่ส่วนหน้านะคะเวลาลูกไม่อึเพราะว่านมแม่ส่วนหน้าช่วยในเรื่องของการขับถ่ายไงโอเคป่ะ เพราะฉะนั้นคือนมแม่ส่วนหน้า ช่วยในเรื่องของการขับถ่ายนมแม่ส่วนหน้านะคะมีน้ำเป็นส่วนประกอบอยู่ถึง 80% ก็เลยมีความที่ก็เลยไม่มีความจำเป็นนะว่าจะต้องเอาน้ำให้ลูกกินทำไมเพราะว่าในนั้นมันมีน้ำอยู่แล้วถึง 80% นะคะโอเคไหมแล้วก็นมแม่ส่วนหน้าจะมีน้ำตาลเป็นส่วนประกอบเยอะก็เลยไม่มีความจำเป็นที่จะต้องไปป้อนกล้วยหรือข้าวให้ลูกกินโอเคไหมทีนี้แล้วนมแม่ส่วนหลังล่ะคะนมแม่ส่วนหลังจะมีความที่มันจะอยู่หยดหลังๆยิ่งถ้าเราปั่นจี๊ดหรืออะไรพวกนี้ค่ะนมแม่ส่วนหลังจะทะลักทะลักทะลักออกมา นมแม่ส่วนหลังจะมีความที่สีข้นขึ้นถ้าคุณแม่ปั๊มนมแล้วตั้งทิ้งไว้คุณแม่จะเห็นเลยว่ามันจะมี feel เหมือนโยเกิร์ตนมแม่คุณแม่หลายๆคนจะมาถามแม่โบว่าทำโยเกิร์ตนมแม่ให้ลูกกินได้ไหมนู่นนี่นั่นนี่แหละก็คือว่าไอ้นมแม่ส่วนหลังเนี่ยค่ะนมแม่ส่วนหลังค่ะจะมีส่วนประกอบคือโปรตีนแล้วก็ไขมันอยากให้ลูกอ้วนใช่ไหมได้ไปกินเลยค่ะให้ลูกนะคะกินนมแม่ส่วนหลังดูดเลยลูกหนูดูดยาววนไปเลยค่ะลูกดูด 20-30 นาทีจนได้นมแม่ส่วนหลังหรือคุณแม่นะคะปั๊มนมนะคะ 20-30 นาทีปั่นจี๊ดนะคะปั๊มให้มันแบบยิ่งเกลี้ยงเต้ามากเท่าไหร่นมแม่ส่วนหลังจะยิ่งแบบขับออกมามากเท่านั้นนะคะเนาะโอเคไหมเพราะฉะนั้นคือนมแม่ส่วนหน้าช่วยในเรื่องของการขับถ่ายลูกไม่อึนะคะบีบน้ำนมให้ลูกกินเลยนมแม่ส่วนหลังช่วยในเรื่องของการเพิ่มน้ำหนักตัวช่วยบำรุงสมองบำรุงประสาทแล้วก็ที่สำคัญคือนมแม่ส่วนหลังจะรีดดึงเอาไขมันที่อยู่ในตัวของคุณแม่นะคะ ออกมาสร้างเป็นน้ำนมของคุณแม่ คุณแม่ที่ให้นมลูกนะคะ จะหุ่น firm นะคะ เหมือนปอบลงเลยนะคะ จะหิวกระหายมากนะคะ เพราะว่าเวลาที่เรานะคะ ระบายน้ำนมออกไปใช่ไหมมันจะหิวมากเพราะเราสูญเสียพลังงาน เราต้องเอาพลังงานเหล่านั้นมาสร้างให้ลูกกิน โอเคไหมคะโอเค